อนุทินกล่าวขอบคุณอสม.ช่วยดูแลประชาชนช่วงโควิด สิบเก้า ช่วยไทยพ้นวิกฤต เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศทั่วโลก สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณอสม.ทำงานหนัก ลงพื้นที่เข้าถึงประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นพลังสำคัญของระบบสาธารณสุขไทย ช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตจนเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศทั่วโลก ย้ำแม้ตอนนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศก็อย่าให้การ์ดตก เฝ้าระวังและให้ความรู้คนในพื้นที่ต่อไป วันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ที่หน่วยเตรียมไทยศูนย์บริการสาธารณสุข เทศบาลเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวกับอสม.ก่อนเปิดหน่วยหน่วยไตเทียม ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองชัยภูมิว่า นายกรัฐมนตรีและตนเองขอบคุณอสม.ทั่วประเทศกว่า หนึ่งล้านสี่หมื่น คนช่วยใจจริง ด้วยใจจริงที่ทำงานอย่างหนักตลอดเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลังการลงพื้นที่เคาะประตูบ้าน เฝ้าระวังประชาชนกลุ่มเสี่ยง คัดกรองและให้ความรู้แก่คนในชุมชน ช่วยให้คนไทยปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ประเทศพ้นวิกฤตมาจนเป็นที่ชื่นชมและเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศทั่วโลก ซึ่งการทำงานของอสม.สมกับเป็นหมอคนแรกของครอบครัว ดูแลสุขภาพในชุมชนเชิงรุก เคาะประตูบ้าน ที่ไม่มีประเทศใดในโลกทำได้ ผลจากการทำงานอย่างเสียสละ นาย นายกรัฐมนตรีจึงได้อนุมัติค่าเสี่ยงภัยให้แก่อสม.รายละ ห้าร้อย บาทเป็นเวลา เจ็ด เดือน เพราะเข้าใจว่าการทำงานของอสม.หากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ยังมีอยู่ ก็คงจะไม่ทอดทิ้งและดูแลเรื่องค่าเสี่ยงภัยต่อไป นายอนุทินกล่าวต่อว่า แม้ว่าขณะนี้สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศจะดีขึ้นแล้ว แต่ให้อสม.ช่วยกระตุ้นให้ความรู้สร้างความเข้าใจให้กับชุมชนว่าอย่าประมาทกาดอย่าตก การป้องกันตัวเองยังสำคัญ ออกนอกบ้านเท่าที่จำเป็น หน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าอย่าให้ขาด ใส่ตลอดเวลาที่ออกนอกบ้าน ล้างมือบ่อยๆ เพื่อให้คนไทยปลอดภัยจากโรค ประเทศไทยยังมีโอกาสกลับมาพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้อีก ขออย่าให้ตระหนก เรามีกะเรามีระบบการควบคุมและระบบการดูแล รักษาที่ดี หากป่วยก็ยังรักษาให้หายได้ นายอนุทินกล่าว ขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน ที่รับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ